สวัสดีครับผมโปรดนะครับวันนี้ผมอยู่กับกระบะ ตัว V นะเป็น King Cab V Caliber 7AT นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวดูออปชั่นภายนอกกันก่อนเลยนะครับปึ๊บ จะมีไฟโปรเจคเตอร์ครับมีไฟ daylight ด้วยนะครับรีวิวกันแบบกระชับฉับไวนะเพราะจริงๆออปชั่นเรื่องของตัวยกสูงเนี่ยภายนอกมันจะเหมือนกันหมดนะฮะจะต่างกันที่ออปชั่นภายในเนะกรอบนะครับกรอบโครเมียมนะของไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับกันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะครับนี่ครับผมกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะปรับไฟฟ้านะครับพับเข้าพับออกไฟฟ้านะแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บตรงนี้ มาได้ข้างครับมีติดมาให้กับตัวรถเหมือนกันครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะคือมันจะมีสติกเกอร์เนี่ยบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับ DDTI นะครับ VGS Turbo นะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะครับ163แรงม้าก็ถือว่ากำลังเนี่ยครับค่อนข้างดีเลยนะขับสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้เลยครับรุ่น V ที่จะแตกต่างจากรุ่นอื่นคือนะครับเป็นล้อแม็ก18 นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กเดียวกับพวกตัว4ประตูยกสูงนะคือตัวพวก Caliber E หรือว่า Caliber EL ที่ผมเคยรีวิวเนี่ยมันจะเป็นล้อแม็ก16 นิ้วไงนะครับไม่ใช่ล้อแม็ก18 นิ้วแบบนี้นะล้อแม็กแบบนี้จะค่อนข้างสวยกว่านะเป็นแบบลายสปอร์ตเลยนะครับสวยมากนะส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายมีกล้องมองหลังด้วยนะครับกันชนท้ายก็มีนะครับกันชนท้ายส่วนด้านข้างก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมอยู่นะครับสองข้างเลยนะครับนะมีตัว V บอกด้วยนะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น V มีตัว V อยู่ด้านหลังนะครับมีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ รถที่ผมรีวิวนี้เนี่ยจะมีตกแต่งเพิ่มนะคือภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับลายสปอร์ตซึ่งเป็นลายเดียวกับสปอร์ตเทคนะครับซึ่งภายในสวยมากนะฮะผมเองผมยังชอบเลยเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ โอเคครับผมนี่คือภายในตัว NAVARA นะครับยกสูงภายในเป็นสีดำนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับมี central lock ด้วยนะตรงนี้ก็คือปุ่มที่ใช้กดแล้วปุ๊บเนี่ยหุบกระจกนี่กดนะครับหุบกระจก ถ้ากดขึ้นมาครับกระจกก็จะกางออก ชึบส่วนตรงนี้คือตัวปรับกระจกหูช้างนะครับเป็นปรับกระจกหูช้างไฟฟ้าเหมือนกันนะครับเรามาดูพวงมาลัยกันต่อนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะสวยนะพวงมาลัยเป็นทรงเดียวกับเทียน่าแล้วก็ X-Trail เลยนะครับสวยมากเหมือนกันเป๊ะๆครับเรื่องออปชันก็ Cruise Control ครับมีด้วยเชื่อมต่อบลูทูธนะครับสามารถรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้นะครับปุ่มเพิ่มลดเสียงครับจึ๊บจึ๊บนะครับแล้วก็ปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆบนหน้าจออัจฉริยะนะครับตรงนี้นี่ปุ่ม Start ปุ่ม Start นะครับ เป็น Push Start Immobilizer นะครับ ระบบกันขโมยในตัว หน้าปัดของ NAVARA นะครับ ถ้าเป็นตัวยกสูงก็จะหน้าตาแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ สวยทุกรุ่นนะบอกไว้ก่อนเลยนะ ส่วนตรงนี้ครับคอนโซลนะครับ นี่สวยไหมสวยไหมดูเบาะก่อนนี่ครับเบาะแบบ Sport-Tex นะฮะ สีดำตัดสีเทานะครับ เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้7 speed ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้7 speed แล้วเราสามารถที่จะปรับเป็น manual mode ได้ด้วย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ มาเข้าเกียร์ D ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เข้าเกียร์ D แล้วนะครับ อันนี้คือเกียร์ D ออโต้ปกติ แต่ถ้าเราจะปรับเป็น manual นะครับผลักไปด้านซ้าย แล้วก็เพิ่มเกียร์ได้ เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 นะครับ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าจะลดเกียร์ก็ลดลงนะจาก 5 เหลือ 4 เหลือ 3 เหลือ 2 อะไรก็แล้วแต่การขับขี่ของเรานะครับ ก็ต้องดูตามรอบด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากขับแบบเกียร์ manual ก็ผลักมาปกตินะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะ คือคันเกียร์เนี่ยมันเป็น option ให้เราเลือกได้ครับว่าเราจะขับออโต้ก็ได้หรือจะขับ manual ก็ได้นะ แต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ซื้อกระบะออโต้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกขับออโต้ตลอดอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันสะดวกดีนะครับ ส่วนทางด้านแอร์ครับ แอร์ก็จะเป็นแบบปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดู กด dual ก่อนนะ ชึบกด dual แล้วนะครับ ปรับแยก นี่ฝั่งนี้ 22 องศาครับ ฝั่งนี้ 18 องศานะ ปรับแยกอะไรกันได้อยู่แล้วนะครับ ลมอันนี้เพิ่มลดลมนะครับ ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับ แอร์เนี่ยสามารถปรับเป็นแอร์ออโต้ได้ด้วยนะ สวิตช์ตรงนี้ก็สวิตช์ on off ของแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอของ NAVARA นะครับ ซึ่งเล่นอุปกรณ์ได้ครบหมดเลยครับ เล่น DVD ได้ด้วยนะ นี่ DVD เปิดมาปุ๊บ มีช่องใส่ DVD อยู่นะครับ เล่นวิทยุ FM CD เพลงได้หมดเลยครับ DVD ดูหนังได้ครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย มีระบบนำทางด้วยนะครับ เล่นเพลงเชื่อมต่อบลูทูธจากโทรศัพท์ได้ครับ USB อะไรก็เล่นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับสามารถเล่น HDMI ได้ด้วยนะครับ จุดเชื่อมต่อ HDMI อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับ USB เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมรูนี้นะ HDMI นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายครับ จะมีตัวนี้นะเอาไว้จับขึ้นลงง่ายๆด้วยนะครับ ส่วนแอร์นะครับ บริเวณแอร์ก็จะมีจุดวางแก้วน้ำอยู่แล้วเนอะนะครับ คล้ายๆกันตัว NAVARA เนี่ยก็จะมีจุดวางแก้วพวกนี้ให้อยู่แล้วทุกรุ่นนะครับ เข็มขัดนิรภัยครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ยจุดสไลด์มันนะครับ ก็ปรับตามส่วนสูงของคนนั่งนะครับ ไฟนะครับ เปิดได้เปิดแยกอะไรได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดวางแว่นตานะครับ แว่นกันแดดเนอะ ตัว นี่ครับเปิดมานะครับก็จะมีกระจกนะครับ แล้วก็มีไฟฉายด้วยนะมีเป็นสองข้างเลยนะ ฝั่งด้านข้างก็มีเหมือนกันนะครับฟึบนะมีไฟด้วยกระจกเนี่ยกระจกจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีบอกทิศด้วยนะหันหน้าไปทิศเหนือใต้ออกตกนะครับ ก็จะมีไฟบอกอยู่นะครับ เป็นตัวอักษรย่อของแต่ละทิศนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณไฟครับมีไฟที่แบบออโต้ด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าเราเข้าอุโมงค์นะครับ หรือว่าฟ้ามืดนะครับ ก็จะเป็นไฟเนี่ยติดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค เรามาดูพื้นที่ด้านหลังกันอีกนิดนึงนะครับ มีแอร์ด้วยนะ มีแอร์ด้วยนะครับ เนี่ยรับรองนั่งกันด้านหลังเย็นฉ่ำสบายใจไม่ต้องห่วงนะฮะมีแอร์ให้ด้วยโอเคครับผมเมื่อกี้ก็ได้เห็นภายในแล้วนะครับว่าภายในเนี่ยเปลี่ยนนะจากของเดิมเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีดำธรรมดานะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังลายเดียวกับสปอร์ตเทคก็สวยเลยนะที่เราเห็นเมื่อกี้นะจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำตัดเทาแล้วก็บริเวณเบาะแคปนะครับรวมถึงพนักพิงของเบาะแคปแล้วก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเนี่ยลายแบบสีดำตัดเทานะครับสวยมากเลยนะผมเองผมยังชอบเลยนะ <laughs> โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ